R nine, you're crazy.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่สิบแปด นะครับของการแต่งรถสวยๆงามๆนะครับอีก อี พี หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคลิปแรกนะครับของต้นปีนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับรถแต่งที่สวยๆงามๆทั้งสองคันนี้นะครับระหว่างเหลืองกับขาวนะครับคันไหนจะสวยกว่ากันแล้วแต่งงบเท่าไหร่ใช้ประมาณใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับท้ายคลิปนะครับเราจะมีแจกเสื้อนะครับอย่างนี้นะครับสวยๆนะครับเป็นเวสป้าวัชรพลนะครับ ห้ารางวัลนะครับแล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆนะครับอีกห้ารางวัลนะครับเพียงแค่คุณนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทางช่อง YouTube นี้นะครับแล้วก็นำลิงก์นะครับของคลิปนี้นะครับไปโพสต์ที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับแล้วก็แคปหน้าจอส่งหลักฐานมาที่ add ไลน์นะครับ at sign นะครับ Dome Vespa นะครับเดี๋ยวเราจะให้รางวัลของลูกค้าห้าคนแรกเป็นเสื้อยืดนะครับอีกห้าคนหลังนะครับก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเวสป้าแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับคันแรกนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเก็บงานดำเงารอบคันนะครับแล้วก็มีงาน powder coat ด้วยแล้วก็มีของแต่งชิ้นดำด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail กันนะฮะในส่วนของงานดำรอบคันอันนี้นะครับเน้นย้ำว่าเป็นแต่งดำฟรีนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของของแต่งเพิ่มเติมด้านบนนะครับก็จะเป็นกระจกนะครับ Rizoma นะครับพร้อมบูทรองกระจกนะครับชุดหนึ่งอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับส่วนประกับสวิตช์แฮนด์ตรงนี้นะครับก็เป็นงานดำเงาอันนี้เราเพิ่มเติมนะครับใช้งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมือเบรกงานดำตรงนี้นะครับเราทำให้ฟรีนะครับแล้วก็คิ้วบังลมนะครับเป็นงานดำเงาสวยงามแบบนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีรายละเอียดของตัวรถที่เป็น โลโก้นะครับที่เป็นโลโก้สีดำรอบคันเหมือนกันนะครับก็ทำให้ดูเป็นแบบดุดันนะครับสวยงามนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับชุดหนึ่งตัวนี้โลโก้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้ราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ดั้งหน้าเราใส่เป็นดั้งหน้าคาร์บอนนะครับแล้วก็ลิ้นบังแต่อันนี้เป็นของซูก้าเป็นสีเหลืองนะครับเน้นเป็นดำเหลืองนะคันนี้นะครับ โลโก้ตัว พี ก็สีดำเหมือนกัน นะครับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ใช้เป็นของเลเวลสิบสี smoke นะครับ นี่สวยงามนะก็จะเห็นเป็นสายฟ้าออกมาแบบนี้นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยว ก็จะมีเสียงรีเลย์ด้วยนี่นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ สวยงามนะครับนี่ อ่าดูดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับโช๊คปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับโช๊ค yss นะครับตัวนี้จะเป็นตัว G Series แต่เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับปีที่แล้วเป็นตัวเก่าคู่ละ หกพันเก้าร้อย นะครับตัวใหม่นะครับอันนี้คู่ละ เก้าพัน บาทนะครับซื้อพร้อมออกรถนะครับเราจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับสเปคของมันนะครับจะดีก็คือทำให้เตี้ยลงนะครับหน้าเนี่ยลงประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหลังสองเซนนะครับตัวนี้ก็คือถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่ขี่ไม่ถึงนะขาไม่ถึงพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับสเปคทุกอย่างสามารถปรับตั้งได้ที่เป็นตัว ตัวสปริงนะครับปรับตั้งได้นะครับแล้วก็เตี้ยลงด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ร้อยน็อตเป็นน็อตน็อตสีเงินนะรอบคันนี่ ฝั่งด้านนี้นะครับมองมาเรื่อยๆก็จะเป็น มีตีนเป็ดนะครับของมิสเตอร์บารอนนะครับสีดำเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีพักเท้าของซูเปอร์นะครับตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับตอนนี้ของก็ทยอยเข้ามานะครับ น็อตก็เป็นรอบคันแข้งสายพานเป็น powder coat นะแข้งแข้งสายพาน powder coat รอบคันอย่างนี้ แล้วก็มีน็อตเนี่ยมีน็อตด้วยนะครับเป็นน็อตเงินรอบคันแล้วก็โช๊คหลัง นะครับก็จะมีเป็นกระบอก sub tank ให้ด้วยแล้วก็ตัวนี้ที่เราเปลี่ยน จะเป็นตัวของตัวยึดหูโช๊คหลังนะครับเขาก็จะเปลี่ยนแปลงจากไม่ได้ใช้ของเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นของ yss ตัวใหม่เลยก็ทำให้เตี้ยลงด้วยอ่า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายเป็นของเดิมนะครับไฟเลี้ยวก็เป็นของเลเวลสิบนะครับเป็นชุดเลยนะครับชุดหนึ่งอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับก็เป็นสายฟ้าแบบนี้ ตัวสี smoke นะครับก็คือมันเวลาเราปิดไฟเนี่ยมันก็ยังมองเห็นเป็นสายฟ้าอยู่ซึ่งจะต่างกับคันขาวคันต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงตัวนั้นจะเป็นตัว dark smoke ตัวนั้นจะทำจะแบบเข้มเลยนะครับมองไม่เห็นสายฟ้าเลยนะครับ นี่ด้านหน้าตรงนี้นะครับมีหูเกี่ยวของด้วยนะครับเป็นของไบเกอร์นะครับชุดหนึ่งอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมๆแล้วคันนี้ใช้งบประมาณน่าจะ สองหมื่น นิดๆนะครับ สองหมื่น นิดๆนี่มีตะแกรงหลังด้วยนะครับตะแกรงหลังเป็นของ เอ พี เอส นะครับพับได้ตะแกรงหลังพับได้ตัวนี้ สองพันสามร้อย นะครับแล้วก็มีเบาะนะครับที่สั่งทำพิเศษนะครับก็คือปาดด้านหน้าลงไปประมาณนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็ทำหุ้มหนังใหม่ นะครับหนังดำด้ายเหลืองนะครับแล้วก็มีแซมโลโก้เวสป้าวัชรพลมาหน่อยๆเนี่ยสวยงามนะครับเป็นของเราเลย ใครอยากได้สีเหลืองนะก็ดูเป็น ดูเป็นไกด์แล้วกันนะครับว่าจะแต่งรถยังไงประมาณไหนให้สวยงามนะเป็นเหลืองดำผมว่ารถคันนี้ลงตัวนะงบประมาณ สองหมื่น ก็ได้สวยแบบนี้เลยเอคันต่อไปนะครับเป็นสปรินท์หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับตัว เอ บี เอส S นะครับสีขาวคันนี้ใช้แต่งเป็นดำด้านรอบคันนะครับแล้วก็ใส่ไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นตัว เลเวลสิบนะครับทั้งไฟเลี้ยวและไฟท้ายตัวนี้เป็นตัว Dark Smoke นะครับ ซึ่งตัว Dark Smoke ตัวนี้เราจะไม่เห็นไฟเลยเห็นไหมครับเป็นไม่เห็นสายฟ้า ผมต้องเปิดไฟก่อน ดูครับปึ๊บ นี่นะครับถึงเราถึงจะเห็นไฟนะตรงนี้ทำให้ดูแบบมาดเข้มขึ้นมาเนาะแล้วก็ลิ้นบังแต่นะครับใช้เป็นของซูก้านะเป็นสีดำเงานะครับส่วนคิ้วบังลมกรอบไฟพวกนี้เราเป็นงานดำด้านที่เราแถมฟรีให้อยู่แล้วนะครับรอบคัน อ่าเรามาดูโช๊คนะครับโช๊คเมื่อกี้คันเหลืองจะเป็นสปริงดำนะครับตัวนี้เป็นสปริงแดง ต่างกันที่สีสปริงนะครับ ก็คู่ละ เจ็ดพันสองร้อย นะครับเน้นย้ำนะครับต้องซื้อพร้อมออกรถเท่านั้นนะครับเพราะว่าราคาเต็ม เก้าพัน แน่นะครับ detail สวยงามนะครับเป็นงานขาวตัดดำอีกคันหนึ่งที่สวยด้านข้างตัวแข้งสายพาน powder coat ตัวนี้เราก็ทำให้ฟรีนะครับกระบอก sub tank ก็ยังเป็นกระบอกสีดำนะครับแล้วก็สปริงนะครับเป็นสีแดงนะครับจะแอบอยู่ด้านในตัวขายึดตัวนี้ก็มีมาให้ลงตัวนะครับ ดูไฟท้าย ไฟท้ายเป็น เลเวลสิบนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวในตัว ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับสวยงามเบรกก็ได้เป็นฟันขึ้นมา ไฟเลี้ยว เจ็ดพันห้าร้อย นะครับไฟท้าย ห้าพันแปดร้อย นะครับสวยงามลงตัวอีกคันหนึ่งนะเป็นขาวตัดดำใช้งบไม่เยอะคันนี้ นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะออกรถแล้วก็พร้อมแต่งรถแบบนี้นะครับสวยๆงามๆนะครับก็ทักมาหาเราได้เลยนะครับทางแฟนเพจนะครับเวสป้าวัชรพลหรือ add ไลน์นะครับ at sign นะครับ Dome Vespa นะครับแล้วก็ ฝากขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ติดตามผลงานผมนะมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับที่ทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็เราแจกเสื้อด้วยนะครับแล้วก็แจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับอีกห้ารางวัลนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับว่าจะมี รถสวยๆงามๆแต่งแบบไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะอาจจะมีเป็น ช่องอีกช่องนึงเป็นอีกตอนนึงนะครับที่เราไปปั้นรถกันนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวพบกันแน่นอนสวัสดีครับ